สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเพียนนะคะ วันนี้เพียนจะพาเพื่อนๆมารีวิวเกมตัวใหม่นั่นชื่อเกมว่า ออลสตาร์ ฮีโร่ ค่ะ ซึ่งตัวเกมนะคะมาแนวรูปแบบ Action RPG ค่ะ ตัวภาพเป็นแนว ทรี ดี นะคะ ซึ่งเป็นเกมมาจากค่าย Gameview นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนานเนาะ เดี๋ยวเราจะไปกันแบบเร็วๆเลย ตอนนี้เพียนเองก็เข้ามาในสู่ของตัวเกมและตรงหน้าสอง interface ค่ะตัวเกมเนี่ยเราสไลด์ไปเนี่ยมันจะเป็นการหมุนรอบต้นไม้นั้นในการในการเข้าของโหมดต่างๆเองนะคะ ตอนนี้นะคะจากที่เพียนได้ทดสอบไปจนถึงเลเวลหกแล้วเนี่ยก็ได้เปิดไปบางส่วนแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันดูก่อนเลยว่าตัวเกมด้านในเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งบอกก่อนเลยว่าตัวเกมเป็นแนวการเล่นทั้งแบบรูปแบบคนเดียวแล้วก็แบบหลายคนนะคะ ตัวเกมนะคะจะเป็นการรูปแบบการจัดทีมห้าตัวละครและสูงสุดนะคะ แล้วก็เป็นแนวที่แบบว่าใช้ความสามารถของตัวละครนะคะต่อสู้นั่นเองนะคะ คือท่า skill ไม้ตายนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลยกันเป็นยังไง ไม่ยากนะในการที่เล่นที่จากที่ทดสอบทดสอบมาแล้วเนี่ยมันก็เป็นเกม โมบ้า คล้ายๆทั่วไปนะ จากที่เพื่อนเพื่อนเห็นภาพของตัวเหล่าฮีโร่เนี่ยอาจจะคุ้นคุ้นตาแล้วว่าเอ่อตัวนี้คือชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไรชื่ออะไร ถ้าเพียนพูดได้เลยว่าตัวนี้อาจจะชื่อสเลเยอร์นะ ถ้าจำได้จำนางได้นางสวย <laughs> การเล่นก็ไม่ยากนะคะ การเล่นก็คืออ่าเพื่อนๆจะเห็นเกจตรงสีฟ้าด้านล่างนะคะ คือถ้าเกิดเกจเต็มปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถกดใช้ท่าไม้ตายของแต่ละตัวฮีโร่เหล่าฮีโร่นี้ได้นะคะ อย่างนี้นะคะปุ๊บเสียงภาคยังเหมือนเลยอ่ะใช่ปะอ๋อการใช้ท่าไม่ skill ท่าไม่ตายอะไรเนี่ยก็คล้ายๆกันนะ ระบบอัตโนมัติมีนะคะ แต่ต้องเป็นการผ่านด่านไปเขาเรียกว่าผ่านด่านด่านอ่า dungeon dungeon แรกไปแล้วถึงจะสามารถใช้งานได้นะ แล้วก็มีการอ่าเร่ง speed นะคะ ตอนเลเวลสิบห้ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะเมื่อกี้นี้ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่เมืองเดี๋ยวจะไปดูกันว่าเหล่าฮีโร่เหล่านี้มาได้ยังไง การสะสมเศษชิ้นส่วนนะคะ หาได้จากการสุ่มนะคะ แล้วก็การที่ drop จากใน dungeon เมื่อกี้นะคะ ซึ่งตัวละครเนี่ยค่ะก็เหมือนเกมทั่วๆไปมีการอัปเกรดตัวละครนะคะ ก็มีการอัปเดตของค่า skill ไม้ตายนั่นเองนะคะ ก็สองถึงตัวละครก็จะมีสี่ skill ให้เราอัปเกรด การเล่นก็คือการปลดเลเวลไปเรื่อยๆนะ เมื่อเราครบแร่ธาตุแล้วก็สามารถอัปเกรด skill ได้ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของคอสนะ cosmo costume อะไรอย่างเงี้ยฮะ ที่เพื่อนๆใส่ให้มันดูเท่ขึ้น แล้วก็ ต้องต้องมีนะ ต้องมีไอเทมเขานะ แต่เรายังไม่มีไง แล้วก็เลยแบบไม่สามารถที่จะแบบเปลี่ยนให้เพื่อนๆดูได้ ในส่วนนี้ก็จะมีการอัปเกรดนะคะ อี พี นะคะ ถ้าเกิดเรามีสมุด อี พี เนี่ยก็สามารถกดใช้ได้เลยนะ อ่าแล้วอัปเดตขั้นนี่ก็เป็นการสวมใส่อุปกรณ์นะคะ ที่เราได้ drop ได้จาก dungeon เมื่อสักครู่นะคะ เมื่อเพื่อนๆน่ะใส่ครบ สี่ หก ช่องเนี่ย แล้วปุ๊บบวกกับเงินจำนวนเงินตรงเนี้ยก็สามารถอัปเกรดเลื่อนขั้น ของตัวละครฮีโร่นะคะ เพื่อความสามารถเขา ได้อีกนะคะ จะเป็นการเพิ่มโจมกายโจมเวทแล้วก็เกราะนั่นเองนะคะ อัพดาว อัพดาวก็จะเป็นการอัปเดตดาวเห็นไหมคะ ตอนนี้เรายังไม่มีดาว ถ้าเกิดเราได้ของของที่ตามเงื่อนไขเขาตั้งไว้เนี่ยครบเนี่ยเราก็สามารถอัพเป็นหนึ่งดาวได้นะคะ โดยการบวกจำนวนเงินตรงนี้นะคะ แล้วก็มีสนธิสัญญาฟังก์ชันนี้ยังไม่เปิดนะคะ ก็ยังส่วนนี้คือต้องเลเวลยี่สิบขึ้นไปนะคะก็เหมือนกับว่าเราสามารถเอาเศษชิ้นส่วนไปทำอย่างอื่นได้ต่อนั่นเองนะคะ โอเค
Have you ever seen a hammer as large as a water tank?
แต่เราจะไปกัน แบบเร็วๆเลย เนาะ โอเค ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากหาของใช่ป่ะเราก็สามารถกดไปที่เนี่ย ตรงเนี้ย กดที่ช่องที่ไม่มีแล้วก็วิธีลับแล้วก็สามารถไปหาได้ที่ไหนก็ได้ค่ะ กดไปได้เลย เขาก็จะไปเข้าในโหมดส่วนเหมือนเป็นหน้าต่างคีย์ลัดนะคะ ที่สามารถเข้าไปได้เลย แล้วก็ไปหาของได้นะ ง่ายนะ เราว่าง่ายนะ เล่นง่ายไม่ยากเลย
No pay, no go.
เราชอบ Slayer อ่ะ เหมือน Slayer มากเลยตัวเนี้ย น่ารัก <laughs> โอเค ในส่วนของตัวละครแล้วก็ จบกันตรงนี้กันเนาะ อ่า ก็มีเนี่ยค่ะ เข้ามาดูว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ความสามารถก็จะมีการหายากนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ หายากนะคะ ความว่องไว มีปัญญา มีสตินะคะ ก็ความสามารถก็จะมีไม่เหมือนกัน โอเค ก็จะมีแยกเป็นตำนาน หายากชิ้นดี แล้วก็จะมีทั่วไปนะคะ ก็ก็จะมีแบ่งสีนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นข้างบนทำก็จะเป็นแบ่งการแบ่งสีนะ โอเค แล้วเราจะไปกันแบบเร็วๆนะ ในส่วนนี้ก็คือเมื่อกี้เราเข้าตรงลบนะคะ และการหา dungeon หาของเก็บเวลนั่นเอง แท่นฮีโร่จะเป็นการสุ่มนะคะ ก็คือซึ่งการสุ่มเนี่ยจะเป็นสุ่มฟรีได้ห้าครั้ง ซึ่งห้าครั้งจะมี delay ประมาณเก้านาทีต่อวันนะคะ ห้านาทีต่อครั้งนะคะ จะเป็นสุ่มได้ของบ้าง สุ่มได้ชิ้นส่วนของฮีโร่บ้างอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเงินเยอะใช่ป่ะอย่างเงี้ย ก็สามารถกดสุ่มไปเลยสิบครั้ง โดยการใช้ทองนั่นเอง มาเห็นไหม
My mind is not a cat.
อ่า ตัวอะไรเอ่ย จุจุจุไม่บอก <laughs> รู้ๆกันอยู่นะ เออ <laughs> โอเค ยืนยันค่ะ เงินเราก็จะลดไปนั่นเองนะคะ โอเค ลานประลอง ก็คือเวลสิบขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เราเวลเจ็ดนะ ยังไม่สามารถเข้าได้หมดนี้ให้เพื่อนๆดูได้นะ กิลเลเวลยี่สิบไป กิลน่าจะเป็นการจัดกองทัพแล้วก็ตีกันนะคะ อ่าเรือยังไม่เปิดนะคะ สมบัติยังไม่เปิดนะคะ ห้องวิจัยเวลสิบห้าค่ะ หอคอย หอคอยน่าจะคล้ายๆ dungeon ร้อยชั้นปะน่าจะประมาณนั้นเนาะใช่ไหม อ่าแล้วส่วนนี้เราก็ยังไม่ค่อยทราบรายละเอียดเท่าไหร่นะแต่ไว้เอาไว้ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนได้ลองเล่นแล้วทดสอบแล้วเนี่ยไปถึงหอคอยแล้วมาพิมพ์บอกเราหน่อยนะแล้วจะรออ่าน อันนี้ประตูวาร์ปค่ะเวลสิบสองนะคะ ครบละนะในส่วนหน้าของฟังก์ชันนะคะเรามาดูตรงยิบย่อยนี้ว่ะโบนัส ก็จะเป็นการเติมเงินนะคะ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมเติมเงินนะคะ อ่าเติมเงินอีเมลไม่มีนะคะ ไม่มีใครส่งมาหาเราเลย โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นแน่นอนค่ะ เป็นเหมือนทุกๆเกมนะก็มีการเซ็นชื่อรับไอเทมนะคะ เพิ่มเพื่อนเวลสิบ บอกจัดอันดับอ่า นี่ไง เห็นไหมบอกแล้วอย่างที่เราบอกว่ามีการจัดอันดับ ranking ก็จะมีทั้งลานประลองนะคะ พลังลบนะคะ จัดอันดับดาวนะคะ แล้วก็คะแนนกิลซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครสร้างกิลนะ ยังไม่มีนะเลเวลกิลยังไม่มี เดี๋ยวเราไปดูจัดอันดับก่อน แล้วกดคลิกดู เนี่ยค่ะ การจัดทัพของเขานะคะ จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ แรงไกลตีไกลตีใกล้นะคะ ตัวแท้งอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ามีท้าดวลด้วยนะเพื่อนๆ กดท้าดวลเราเก๋า เราตายให้โดน <laughs> ก็เหมือนการ พี วี พี นั่นเองนะคะ ท้าดวล แล้วก็จัดดับเพื่อนเราขึ้นไป อ่า
Get honor your house down.
เวลากดเร็วๆพร้อมๆกันแล้วแบบมันพูดมั่วๆแล้วมาฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ ไม่ได้อ่ะ ฉันต้องเข้ามามาลองเพราะเราเวลยังไม่ถึงเราก็ไม่ได้อ่ะ <laughs> อดเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีขอเข้ากิลเขากระซิบหาเขาขอเพื่อนๆเขา นะ โอเค ก็ แล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย ก็จะมี list hero ก็คือที่เราไปดูกันเมื่อกี้นะคะ โอเค เพื่อสำเร็จเมื่อกี้นะคะ ใครที่ทำ quest สำเร็จแล้วนะคะ ก็สามารถมากดรับไอเทมได้เลย ตามเงื่อนไขเขาค่ะ เห็นไหมไม่ยากไม่ยาก อ๋อ ของ ก็จะมีแบบบทยากบทง่ายนะ ในแต่ละดันนะคะ ก็คือเขาจะมีให้เราเลือกใช่ป่ะ เห็นป่ะเพื่อนๆ คือหนึ่งหน้า dungeon เนี่ย ตรงหน้าเนี่ยฟังก์ชันเนี่ยเขาก็เราสามารถเลือกเข้าไปต่อสู้กับเขาได้ ปุ๊บ เห็นไหม อีกสักตาหนึ่ง แล้วก็เลือกความง่ายความยากได้นะแบบทีมขึ้นไป
My mount is not a cat.
นะคะ ก็เราชอบตัวไหน ซึ่งแต่ละตัวเขาจะอยู่มีตำแหน่งบอกแล้วว่าตัวนี้ความสามารถต้องอยู่ข้างหลังคนนี้ต้องอยู่ตรงกลางนี้ต้องอยู่ข้างหน้า นะคะ เรามีแค่ตัวห้าตัวนะคะสูงสุด อีกสักตาหนึ่งให้เพื่อนๆได้เห็น เราจำชื่อได้ไม่ครบนะ เราจำได้แค่ Slayer ตัวเดียวเอง นี่จะเป็นทอปะใช่ไหม หรือเปล่า เจอบอลแล้วค่ะเพื่อนๆบอลหน้าตาเหมือนเราเลย
Calling for the fleet.
กดใช้ skill นะคะ เนี่ยค่ะก็มันเป็นกดใช้ skill เพิ่ม damage เพื่อนเพื่อน ต้มโอเคติด stun นะคะ สอยเข้าไปค่ะค่าดึงดาว <laughs> โอเค ทันดาวเรียบร้อยละ เล่นไม่ยากใช่ไหมเห็นปะก็จะได้ item แบบนี้ หรือว่าท้าอีกรอบนึงก็ได้เพื่อเอาของ item ก็ได้นะคะ โอเค เราจะกลับไปที่หน้าเมือง ไม่ยากไม่ยาก ง่ายๆ ใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ ทั้งบน Android โฟร์ เอ็กซ์ แล้วก็ iPhone ใช่ปะ iOS แล้วก็ iPhone นั่นเอง iOS Android อ่าผิดดิ ติดขาดนะในช่วงนี้ <laughs> โอเค ก็เนี่ยค่ะเป็นระบบคร่าวๆนะคะให้เพื่อนๆได้ดูกัน ถ้าเกิดใครที่สนใจอย่างที่น้องเพียนบอกก็คือสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ พิมพ์คำว่า All Star Hero ภาษาไทยก็ได้นะคะ ในช่อง Search นะคะ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เลย นี่ก็เป็นเป้ไม่มีอะไรละ ซึ่งตัวเกมช่วงแรกๆเนี่ยจะเป็นการคุยเป็นผังในเรื่องนิดนึงนะ ก็จะมีภาพเนื้อเรื่องมาสนุกๆมาให้เราได้อ่านกัน น่ารักดี วันนี้ก็ เพียนก็ต้องขอไปก่อนละกัน แล้วเจอกันโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ